ฮัลโหลครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้มาโครออฟของนะ ก่อนอื่นก็ ที เอส เราก็ดาวน์โหลดไปก่อนนะ อันนี้เข้าห้องโปรแกรมปุ๊บก็ Open File มาเสร็จแล้วก็นี่ห้องมาโครปุ๊บ นี่ off item muff นี่โหลดมาปุ๊บ อ่าโหลดมาเสร็จแล้ว ก็เข้าไปเราโหลดไว้ไหนก็นี่โหลดมาสมมติโหลดมาแล้ว แล้วก็ไปไปหน้าต่างหน้ามาโครอ่ะ แล้วก็ไปวางลงไปใส่ ปั๊บมาวางใส่ เสร็จแล้วก็นี่เปิดมาโครเข้ามาครับนึงนะ เราก็เลือกหัวข้อ off muff อะไรที่เราลงไว้เมื่อกี้เนี่ย อยู่ไหนวะ เนี่ย เสร็จแล้วก็กดปุ่ม run เข้าไป อ่า เดี๋ยวมาดูในเกมกันนะ เอาเสร็จแล้วก็จะไปนั่งตรงไหนก็ได้แล้วแต่ เสร็จแล้วก็กด เอฟ หนึ่ง ค้างนี่ดูด้วยนะมัฟในตัวมีหรือเปล่า กด เอฟ หนึ่ง ค้างปุ๊บเอาเมาส์ไปที่ เอ็น พี ซี อ่าแบบนี้อ่ะ มันก็จะเจาะ มันก็จะ off ของมันอัตโนมัติ off ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจอ่ะ ถ้ามันติดปุ๊บเราขั้นตอนนี้เออเอาง่ายๆ กด เอฟ หนึ่ง ค้างนะ มันก็จะ off ของมันเรื่อยๆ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  ถ้ามันติดแล้วเราก็พอ เดี๋ยวจะ off ให้ดูจะมันติดอ่ะแหละ โอ้มันยังไม่ติดเลย ติดยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ติดแล้วปุ๊บเราก็ปล่อย เอฟ หนึ่ง นะ กดยกเลิกตรงนี้ปุ๊บเราก็เลื่อนลงมาดู อ่ะ นี่สเตนไม่เอา ไม่เอาก็ off ต่อ เนี่ย ทำแบบนี้เรื่อยๆง่ายๆ เอามันติดอีกแล้ว มาดู off อะไร อ๋อ ป้องกันอันนี้ไม่เอา อ่ะ แค่นี้ง่ายๆ โอเค สวัสดีครับ